วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้ ให้โปรดิวเซอร์กิติมศักดิ์เรา ซูม
อันนี้คืออะไรอาจารย์
เดี๋ยวบอกซูมก่อน <laughs> ซูมก่อนซูมก่อนซูมดูก่อน
อ๋อซูมก่อนซูมก่อนโอเค
ถ้าชัดแล้วบอกอันนี้หน้านะอันนี้หลัง อันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลที่ คนอยากได้แต่หาตัวจริงยากมาก
คนอยากได้
คนเล่นเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลทุกคนเคยได้ยินหมด แต่ไม่มีใครเคยเห็นของจริงเลย
อืม
ก็อันนี้ก็คือเหล็กไหล
อันนี้เหล็กไหลอาจารย์
อันนี้ของจริงนะ อันนี้เขาเรียกเหล็กไหลฤาษี
เหล็กไหลฤาษี
ของจริงอันนี้ของจริงอยากจะรู้ว่าจริงแค่ไหน
อันนี้ฝังในตัวได้ไหมคะอาจารย์
เนี่ยกำลังจะบอกว่าอยากจะรู้ว่าจริงแค่ไหนนะ อันนี้เดี๋ยวพูดที่มาก่อน
อ่ะ
ที่มาเนี่ยได้มานานมากแล้ว
ครับ
ได้มานานมากแล้วนะแล้วก็เป็นอย่างชนิดเดียวกันกับที่อาจารย์แขกฝังในตัว
อาจารย์แขกฝังด้วยเหรอ
นี่นะเดี๋ยวให้ดู ให้ดู ซูมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
อุ้ยเห็น
เนี่ย จะซูมเห็นหรือเปล่า
ไอ้ดำๆก้อนนั้นใช่ไหมจะเออใช่เลยอาจารย์เห็นเลย
เนี่ยเม็ดเนี่ย เห็นหรือเปล่า
เห็น
โอเคชัดยัง
ค่ะ
ดีไม่ดีไม่รู้อาจารย์แขกฝังที่ตัว
อาจารย์ฝังเลยเหรอ
<laughs> ก็เหมือนกันอ่ะ ที่มาที่เดียวกันทุกอย่างพร้อมกันแล้วได้มาพร้อมกันหมด
เม็ด
แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยให้อาจารย์ฝังไว้ในตัวเม็ดหนึ่ง
โห โอ้โห
อาจารย์แขกมีเงินได้ทุกวันนี้ ความเชื่อส่วนตัวส่วนหนึ่งเชื่อจากว่าพุทธคุณแห่ง พญาสมิงเหล็กไหลฤาษี
ครับ
ที่คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมีตบะเดชะอำนาจบารมีจนเป็นอาจารย์แขกฤาษียันทุกวันนี้
ครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเชื่อมาจากว่าคุณงามความดีที่เราภาคเพียรทำเอาไว้
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดลองคิดดูว่า วัตถุมงคลที่อาจารย์แขกพกติดตัวมีน้อยมาก ยิ่งเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์แขกฝังในตัวไม่ต้องพูดถึง
ถูก
ถ้าแน่ไม่จริงไม่ใส่ถ้าแน่ไม่จริงไม่พก
ถูกต้อง
แต่ช่วงนี้นี่เป็นไฮไลท์ประจำปี ที่ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดแต่ไม่ต้องไปฝังนะเพราะเวลาไปฝังเนี่ยเขาจะต้องมีกรรมวิธีในการกำกับค่อนข้างสูง เอาแค่ทำเป็นแหวน
ครับ
ทำเป็นจี้แฝนคอหรือทำเป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกพกบูชาติดตัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะ เป็นที่สุดแห่งปีอันนี้เป็นเครื่องราง
อืม
ที่ให้เอาไปใช้ประจำตัว
ครับ
เพื่อเอาไว้อยู่รอดปลอดภัยในปีหน้าและปีต่อๆไปและดำเนินชีวิต อันนี้นี่ถ้าไม่รักจริงไม่ออกมาให้นะ
ครับ
อันนี้ถือครบรอบ1 ปีในอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า เรารู้จักกันมาแล้ว1 ปี
ครับ
ทุกคนที่ติดตามเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนเดิมๆ ซึ่งให้ความเคารพนับถือและเชื่อมือเรา
ครับ
อยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เราถือว่าคนไม่ใช่คนอื่น ในเมื่ออาจารย์แขกมีใจ อาจารย์แขกไม่เคยพูดแบบนี้นะพูด ชิ้นอื่นนะ
ครับ
ในเมื่อเรา เห็นว่าทุกคนเนี่ยมีใจในเคารพเราแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดี เราก็เลยเอาสิ่งนี้ออกมาให้บูชา
ครับ
เอาสิ่งนี้ออกมาให้บูชา การที่เราให้บูชาครั้งนี้เราไม่ได้เอารายได้ลงกระเป๋าเรานะ
ครับ
เราจะเอารายได้ส่วนเนี้ยเอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่หนึ่ง เดี๋ยววันหน้าเราจะมาบอกว่าเป็นที่ไหน
ครับ
ของชิ้นนี้นี่เป็นสมบัติส่วนตัวที่ อยู่กับอาจารย์แขกตลอดเวลาทุกที่ เวลาอาจารย์แขกไปอยู่ยะลาก็จะไปยะลา อยู่ลือเสาะก็จะไปลือเสาะ อยู่พัทยาก็จะไปพัทยา อยู่กาญจนบุรีก็จะไปกาญ ปัจจุบันนี้มาอยู่สมุทรปราการ ก็อยู่ที่ใต้หิ้งสำนักที่สมุทรปราการ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นวัตถุมงคลที่เราเชื่อมือมาก แล้วก็เชื่อว่าเป็นวัตถุมงคลที่นำพาความเจริญ มาสู่ตัวเราและครอบครัวเรา
อืม
เพราะถือว่าเป็นของสูงมาก มีไม่เยอะ มีแค่100 เม็ด
100 เมตร
100 เม็ด คือมีมากกว่า100แต่ให้ได้100 เม็ดสำหรับคนที่ตามดูเราวันนี้นะ เรามีให้ได้100 เม็ด เราให้เช่าอยู่ที่ เม็ดละ 1,000
ฮะ
แย่แล้ว
ถือว่าร่วมทำบุญ อย่าคิดว่าเช่านะ เพราะบอกเลยว่า
โอ้โห โอ้โหอาจารย์
มีเงิน10 ล้าน ก็เช่าไม่ได้หรอก เพราะไม่มีใครไปหาพญาสมิงเหล็กไหล โกดปีที่เรียกว่าเหล็กไหลฤาษีมาให้ได้แล้ว เพราะว่าพลังจิตคือจิตวิญญาณที่ดูแลรักษาเหล็กไหลได้เป็นฤาษี มีอายุเป็นโกดปีคือเป็นล้านล้านล้านปี ที่เขาภาคเพียรสำเร็จ ฌานชั้นสูงและทิ้งรากให้เป็นพญาสมิงเหล็ก ในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเหล็กไหลเม็ดหนึ่งมีมูลค่าเป็นพันล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องโกหก
เมื่อก่อนจริงใช่อาจารย์
แต่หาของจริงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่อันนี้นี่ของจริงแน่ ถ้าไม่แน่กูไม่ฝังติดตัว
อาจารย์พันล้านนี่จริงใช่ไหม
เขาก็เคยเห็นซื้อขายกันเป็นพันล้านนะ
โอ้โห
ก็เคยเห็น แต่เราก็ไม่ได้คิดจะมาขายเป็นมูลค่าค่างวดอะไร
ครับ
แต่ มีเงิน10 ล้านก็หาของจริงไม่ได้นะ บอกเลยมีเงิน10 ล้านก็หาของจริงไม่ได้ อันเนี้ยจริงแท้แน่นอนจริงขนาดไหนเรายังฝังติดตัว เพราะฉะนั้นนี่ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน มีแค่100 เม็ดเม็ดละ 1,000 เราจะเอาเงินส่วนรายได้ส่วนนี้
ครับ
100,000 บาทเนี่ย ไปบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่หนึ่งที่ เราจะไปช่วยเขาทนุบำรุงขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาด
ครับ
มีแค่นี้แหละ
ครับ
ในอาทิตย์นี้มี2รายการ
ครับอาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างหัวแหวนเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าควรจะห้อยสูงใช่ไหมอาจารย์
คือพกยังไงก็ได้นะพกยังไงก็ได้แต่พกสูงไว้ก่อน
คือจะไม่ทำจี้ก็ทำหัวแหวน
ทำเป็นหัวแหวนได้ใส่นิ้วไหนก็ได้ถ้าใส่นิ้วนางก็จะดีเรื่อง
จี้
การเงิน
อืม
ถ้าใส่นิ้วกลางดีเรื่องอำนาจ
ครับ
ถ้าใส่นิ้วชี้นี่ ดีทางเรื่องวาสนา
ครับ
นิ้วก้อยไม่ควรใส่นิ้วหัวแม่มือไม่ควรใส่
ครับ
เพราะว่ามันจะกินดวงเพราะว่าเป็นของสูงมาก แต่ถ้าเราเอามาทำเป็นจี้ ถ้าเราเอามาทำเป็นจี้ติดตัวเนี่ย ก็จะดีทางเรื่อง ทุกเรื่องเนี่ยคุ้มครองเราไม่ต้องเอาไปฝังในตัวนะเราเตือนไว้ก่อนเลยว่าเหล็กไหลชนิดนี้นี่กินเลือด
ครับ อ้าวแล้วจะไป
กินเลือด
ถ้าสมาธิถามอาจารย์ฝังอ่ะ
เพราะฉะนั้นนี่วิธีการที่เราจะฝังติดตัวเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีการเอาไป หุงว่านอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อต้องทำพิธีต้องผ่านพิธีก่อน
ต้องทำวิธีหุงว่านถ้าเราเอาอย่างนี้ไปฝังติดตัวมันจะกินเลือดนะอาจจะทำให้เราอายุสั้นและมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดได้
อ๋อพวกนี้เป็นกินเลือดเหรออาจารย์
กินเลือด เพราะฉะนั้นนี่
อืม
อย่าไปฝังแค่พกติดตัวก็พอแล้ว
ครับ
หรือเอาไว้ใต้ฐานพระประธานที่บ้านเพื่อสักการะบูชาหรือใครจะไปซื้อพระอบสวยๆใส่และตั้งไว้ที่หิ้งพระเพื่อสักการะบูชาเขาเขาก็จะให้คุณวิเศษกับเรา
ก็ทำเหมือนพระบรมสารีริกธาตุอย่างนี้เหรอครับใส่เป็นพระอบสวยๆอย่างเงี้ยครับอืม
ทั้งบ้าน ใช่ นั่นแหละแล้วเขาก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง คุ้มครองดูแลคนในบ้านเราให้เจริญทำมาหากินเจริญงอกงาม ให้มียศถาบรรดาศักดิ์มีตบะเดชะมีอำนาจมีบารมีส่วนที่เราเชื่อได้ว่าเรามีทุกวันนี้ได้เนี่ย มาจากเราที่เราบูชาอันนี้ติดตัว แล้วเราก็ ทำงานสัมมาอาชีพ ทำแต่สิ่งที่เป็นเรื่องดีเรื่องงามเรื่องเป็นมงคล ไม่ไปเบียดเบียนใครแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยากเหมือนการที่เรามาทำเคเบิลนี่ ส่วนหนึ่งเพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาความรู้ของบูรพาจารย์โบราณ
ครับ
ที่สร้างวัตถุมงคลออกมาให้คนเอาไปใช้ได้ผลจริง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือให้คนทุกคนมีโอกาส ที่สามารถเช่าวัตถุมงคล หาวัตถุมงคลที่ถูกต้องตามตำราถูกต้องตามตำราวิชาไสยศาสตร์เอาไปใช้ได้จริงเพราะฉะนั้นนี่ จะเป็นอะไรที่ เราภูมิใจอย่างหนึ่งคือวัตถุมงคลของเราต่างๆเนี่ย ใช้ได้ตามที่เราบอกแน่นอน วัตถุมงคลทุกชนิดที่ออกมา ก็ยังไม่เท่าวัตถุมงคลที่อาจารย์แขกพกติดตัวนะ
โห
น้อยมากที่อาจารย์แขกจะพกติดตัว เพราะฉะนั้นนี่ไม่ควรพลาด วัตถุมงคลที่เราพกติดตัว
ชิ้นนี้อาจารย์ฝังเลย
ก็เห็นอยู่เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะ
ให้ดูแล้วโอ้โห
ให้ดูแล้ว
อาจารย์แล้วผมถามนิดนึงอย่างเหล็กไหลเนี่ย เราตอนเราทำเป็นหัวแหวนก็ดีจี้ก็ดีเงี้ยเราต้องมีการบวงสรวง
ไม่
ไหว้ท่านไหมครับ
เป็นไรไม่เป็นไรเขาทำ อาจารย์เนี่ยเขาทำพิธีไม่ใช่สะกดอ่ะเขาทำพิธีขอ ขมาลาโทษแล้วก็ ให้กับ มนุษย์ทั่วไปคือมนุษย์เนี่ยมีรักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยา
ครับ ครับ
แล้วก็มีความอยากได้อยากมีในทางที่ถูกแล้วก็ไม่ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ การที่จะเอาเหล็กไหลมาใช้และเห็นผล 100% เนี่ยเป็นอะไรที่ยาก
ครับ
พอเอามาใช้ได้เห็นผล 100% เป็นอะไรที่ยากเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า ทำยังไง ถึงจะให้เหล็กไหลใช้ได้จริงอาจารย์ก็เลยทำพิธีบวงสรวง แล้วก็ทำพิธีขอขมาลาโทษว่า อย่าถือโทษคนที่เห็นแก่ตัวถ้าเอาไปบูชา
ครับ
อย่าถือโทษคนที่เอาไปใช้ในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นนี่เหล็กไหลนี่ชนิดนี้สามารถเอามาใช้ติดตัวได้โดยไม่ส่งผลร้ายใดๆเลย แต่แนะนำว่าห้ามเอาไปฝังติดตัวนะ
นี่อาจารย์ย้ำมาหลายรอบแล้ว
เพราะ ย้ำเลยเพราะว่าอันตรายเพราะมีหลายคนบอกอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์ฝังตามที่อาจารย์ฝังอยู่บอกฝังไม่ได้
ฟังไม่ได้
เพราะเหล็กไหลที่ชนิดนี้ถ้าจะฝังติดตัวเนี่ย กินเลือดคือกินเลือดแล้วก็กินจิตวิญญาณของคนฝังถ้าคนฝังไม่มีวิชาคนฝังไม่มีของกัน
อืม อืม
คนฝังไม่มีการบำเพ็ญตัวในการทำในทางที่ถูกที่ควรเนี่ย มันก็จะทำนำพาไปถึงเรื่องที่เสียหายได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอะไรที่ ห้ามนะห้ามไปฝังแต่ให้พกติดตัวเป็นแหวนเป็นจี้ห้อยคอหรือจะไปเลี่ยมทองแฝงคอใครมีตังเลี่ยมทองล้อมเพชรได้ยิ่งดี
อืมนั่นต้องอาจารย์แล้วนะ
แล้วลองบูชาดูไม่เกิน1 ปีจะรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อาจารย์แล้วอย่างเหล็กไหลพญาสมิงเหล็กไหลเนี่ยพุทธคุณมันเกี่ยวกับเงินทองโชคลาภทุกอย่างนี่เลยอาจารย์
เหล็กไหลเนี่ยทุกคนได้ยินได้ฟังก็คือคงกระพันแคล้วคลาดเป็นหลัก
ครับ
แต่อันนี้นี่เป็นพญาสมิงเหล็กเหล็กไหลโกดปีฤาษี ซึ่งจะดีทั้งเรื่องอำนาจบารมีโชคลาภวาสนาแล้วก็เงินทอง
ก็แทบครบ
มีข้อห้ามไหมคะอาจารย์
ห้ามหาย
ห้ามอีกแล้วอาจารย์
ห้ามหายอย่างเดียวแต่ว่าเหล็กไหลเนี่ยเขาจะไม่ชอบศีลข้อ3ในเรื่องการผิดประเวณี
กาเมครับ คือห้ามทำใช่ไหมครับ
อย่าไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น
อืม
เขาตัวเขาจะไม่ชอบถ้าส่วนใหญ่ถ้าคนประเภทนี้ไปพบเขามักจะหายไป เขามักจะหายไป
มันหายไปเองอาจารย์
เคยให้คนไป 2-3 คนแล้วหายไปเอง เคยอันนี้ยืนยันได้เหมือนกัน
อาจารย์ผมถามนิดนึงสมมติทำเป็นหัวแหวนมันจะหายจากหัวแหวนหรือแหวนหายทั้งวงไปเลยอะ แล้วแต่
เคยที่เอาไปใช้เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งทำหัวแหวนแล้วหายเฉพาะหัวแหวน
หัวแหวนหาย
แต่แหวนยังอยู่ติดนิ้ว
แต่หัวแหวนหาย
และหายจากหลังจากหลับนอนกับผู้หญิงคนนั้นเสร็จซึ่งเป็นเมียคนอื่นเนี่ย ก็ มาดูที่นิ้วหัวแหวนก็ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
อันนี้ก็แปลกมันก็หาทั่วห้องมาเลยมันก็ไม่เจอ
เพราะว่าเรื่องโอ้โห
มันก็หายไปเองแล้วมันก็มาบอกว่าหัวแหวนหายมาขอใหม่ แล้วเราก็เลยนั่งกรรมฐานดูแล้วรู้ว่าอ๋อเขาไปผิดข้อห้ามเราก็เลยไม่ให้ไป
อาจารย์ไม่ให้เลย
ก็ไม่ให้อีกเลย
อืม
หัวแหวนนี่ตั้งแต่เปิดสำนักมาเจ้าเป่ากับเจ้าก๊อฟก็ไม่เคยเห็นนะ
อย่า
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้แล้วก็ไม่เคยเห็นขนาดเห็นยังไม่เคยเห็น
เจ้าเป่ากับเจ้าก๊อฟก็ไม่เคยเห็นไอ้คำว่าไม่เคยได้ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเห็นยังไม่เคยเห็น
ค่ะ
<laughs> เห็นยังไม่เคยเห็นเลยเรื่องไม่ได้นี่คือไม่ได้อยู่แล้ว
คงจะได้วันนี้อาจารย์
นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันมีโอกาสแล้วนะมีโอกาสแล้วก็คือทุกคนมีโอกาสเท่ากัน
อาจารย์บอกแล้ว
แต่ห้ามไปกินกำไรเขาด่านะ
โอ้ยอาจารย์ไม่ไม่ไม่
ผมไม่
<laughs>
ไม่
ผมไม่เคยเก่งอยู่อาจารย์มีแต่ของผมอะ
มีของส่วนตัวหลุดตลอด
นั่นแหละ
ดูตลอด
เลย
เพราะฉะนั้นนี่เอาไปใช้ได้
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ